สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studios คลิปนี้นะคะเรามาเมาส์ซีรีส์ What If นะคะ เป็นตอนที่สอง ต้องพูดก่อนว่าอันนี้นะคะ เป็นบทบาทอันท้ายๆของแชดวิกนะคะ พี่ออมก็เลยเลือกที่จะฟังเป็นแบบเสียงภาษาอังกฤษนะคะ เพราะอยากจะฟังเสียงของของแชดวิกเขา แล้วมันก็มีแบบขึ้นมาด้วยนะว่า อุทิศแด่เพื่อนของเรานะคะ อะไรอย่างเงี้ย เอาฮีโร่แชดวิกนะคะ ก็ถือว่าได้มาฟังให้หายคิดถึงกันนะคะ แต่จริงๆอ่ะจะบอกว่าซีรีส์การ์ตูนอันเนี้ยนะ ภาพเพิ่มอ่ะดูดีเหมือนกันนะ ปกติพี่อ้อมไม่ค่อยชอบดูการ์ตูนใช่ไหมล่ะ แต่ว่า ในแง่มุมของภาพนะคะ แต่ละฉาก แสงสีมันใช้ได้เลยนะคะอ่าหมวกเฮล่าคือปัง และอันนี้รู้สึก Easter egg ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ยิ่งอยู่ในกับแบบกับโซน collect collect collector เนี่ย มีตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เยอะแยะนะคะ เราเรามีแบบขาเก่ามาด้วย Howard the Duck อะไรอย่างเงี้ย คุณจัสมิลบอกไม่เคยเห็นทีชล่าตบมุกมาเจอในนี้คือหา ชอบบุคลิกแบบนี้เหมือนกันนะ คือรู้สึกว่าจะมีอารมณ์ขันมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ Star Lord อะแหละ แต่ว่าเป็นแบบเป็นในแบบฉบับของทีชล่านะคะ แล้วดูมาครบแก๊งเลย นี่ใช่เทเซอร์เฟสป่ะในคนนี้ มากับเขาด้วยนะคะ แล้วบทบาทยอนดูในนี้ก็โอเค เออ คนนี้มีพี่ออมฮาสุดเลยเนี่ย คนนี้นะคะ ในหนังเองเนี่ยเขาไม่รู้ใช่ไหมว่า Star Lord เป็นใครนะคะ แต่ว่าในโลก What If อันนี้โลกสมมุติอันนี้เขารู้ เขาเป็นแบบ big fan ของ Star Lord นะคะ ชอบไหมที่ได้เห็นพี่มันม่วงแบบเนี้ย คือส่วนตัวไม่ค่อยชอบเห็นแบบนี้นะคะ แต่คือไม่ใช่ประเด็นที่ว่าแบบเออมันกากเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอกไม่ใช่หรอก แต่รู้สึกว่าเขามองเป็นเรื่องโจ๊กโจ๊กอะคือทุกคนมองแบบ อุ๊ยไอ้นี่อยากจะฆ่าทุกคนทิ้งครึ่งจักรวาลอะไรแบบเนี้ย เนื่องจากในโลกโลกของ What If อันเนี้ยมันยังไม่เกิดขึ้นมั้ง ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบใหญ่โตคนก็มาโจ๊กโจ๊กกันได้ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าในนี้นะคะ โอโคเย่เองก็ยังบอกว่าเฮ้ย อันนี้มันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือเปล่านะคะ เสียดายไม่มีโรแนนนะคะ แต่ก็ยังมีตัวอื่นๆด้วยนะ คืออันเนี้ยพี่ออมดูแล้วก็ในในการเดียนไม่ค่อยคิดถึงใครมากนะคะ คิดถึงกรูทเล็กน้อย แต่ว่าโดยรวมเท่าที่โผล่มาพี่ออมก็ถือว่าโอเคแล้วนะ แล้วดูพี่มันม่วงดิดูสิ ดูท่าเขาสิตายดู <laughs> คุณพ่อกับคุณลูกนะคะ อันนี้เรามี cameo cameo ของ Drax ด้วยนะคะ Drax ก็โผล่มาในโลกนี้เองเนี่ย ลูกเมียเขาก็ยังอยู่นะคะ อันนี้ก็ก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วเจ๊คนนี้ก็มาด้วย จากภาคแรกจำได้ไหมที่เขาแบบพยายามที่จะไปจับแล้วระบงระเบิดนะคะ ตัวละครไหนเนี่ยที่เขาที่ เอ็ม ซี ยู ไม่สามารถดูแลดีได้ในโลกหนังใช่ไหมพอมาในโลกการ์ตูนเนี่ยเขาสามารถเล่นอะไรได้เยอะนะคะ แต่พี่อ้อมชอบฉากเครื่องมืออันนี้นะ ที่เขาแบบที่ Collector เนี่ยในเวอร์ชันนี้ดู buff ขึ้นด้วยใช่ไหม Collector เองเนี่ยได้หยิบอาวุธมานะคะ ดูสิ มีทั้งโล่นะคะ มีทั้งค้อนนะคะ มีหมวกเฮล่าด้วยอ่ะ สุดยอด นี่มันก็ดีอย่างนะที่มันเป็นการ์ตูนคือเขาไม่จำเป็นต้องอธิบายมากว่า item เหล่านี้มันมายังไง แล้วอย่างเงี้ยค้อนพี่ทอใครเป็นคนเอามาแขวน เพราะพี่ออมเชื่อว่า Collector นะคะ เขาไม่น่าจะสามารถแขวนเองได้อะไม่น่าจะยกค้อนขึ้นนะ ประทับใจท่าตอนใส่หมวกเฮล่าสุดแล้ว จริตเยอะเนาะโอดินใน What If ไม่ได้เสกมนต์เออเป็นไปได้ไหนดูซิว่ามันมีอันนี้หรือเปล่าอ๋อเราไม่ไม่ได้เห็นแบบ ด้านบน แต่ในฉากจริงมันน่าจะมีนะว่ามันมันมีแบบตราโอดินมนอะไรหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆอ่ะไอคลิปเนี้ยนะวันเนี้ยก็ไม่แน่ใจว่าจะแบบทำดีหรือเปล่าลังเลมาก เพราะบอกตรงๆก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ เพราะว่าในแง่มุมของความอินแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยอินอ่ะ ไม่รู้คนอื่นมีปัญหาไหม แต่เนื่องจากพี่ออมไม่ค่อยชอบการ์ตูนไง คือถามว่าดูได้ไหม ก็ดูได้แหละ ก็คงทำ reaction เหมือนเดิมแหละ แต่แบบจะให้มาพูดคุยอย่างเงี้ย ไม่รู้จะเมาส์ยังไงอ่ะ <laughs> มีคนบอกสนุกแหละ แต่ไม่อินมากครับนะคะ คุณไอซี่บอกเรื่องมันเล่นมันเล่นเร็วไปหน่อยนะคะ เวลามันสั้นไง เพราะพวกนี้มันมันสั้นกว่าสั้นกว่าพวก live action เนอะคือเล่าอะไรมันก็ต้องรีบๆแหละ ต้องชมนิดนึงนะ คือถึงแม้ว่ามันจะสั้นใช่ไหม แล้วนี่ก็ไม่ค่อยอินหรอก แต่คือยังมีความที่แบบเออ มันก็ยังพอดูได้อยู่ เพราะว่าเส้นเรื่องอะไรต่างๆ เนี่ย มันก็น่าสนใจดีนะคะ แล้วอย่างเอาคนที่มาอะไรอย่างเงี้ย ยอนดูมาพี่อมก็ว่าก็ยังโอเคอยู่นะ เพียงแต่ว่าไอ้พวกเนี้ย พวก What If อะพี่ออมว่าความสนใจอย่างน้อยของพี่ออมนะ มันคงจะขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมาเล่นตัวละครไหน แล้วเป็นเรื่องราวที่เราแบบแคร์หรือเปล่านะคะ ตัวละครนั้นเราสนใจมากไหม แล้วแบบการตีความอันใหม่เนี่ยเราจะรู้สึกยังไงใช่ไหมชอบ episode หนึ่งมากกว่า episode สองเออพี่ออมก็ชอบ episode หนึ่งเหมือนกัน แต่คืออันนี้ก็ไม่รู้ว่าลำเอียงหรือเปล่า เพราะเป็นแบบคาร์เตอร์พี่ออมชอบเบกกี้อยู่แล้วนะคะ ตลก ตลกพี่บอลม่วงนะคะ แต่เขาออกมาเนี่ยก็ถือว่าก็ยังโอเคนะ มี moment ให้ให้แบบมาแก้ตัวกับกับลูกนะคะ แต่พี่ออมชอบฉากที่เนบูล่าพูดนะ คือตัวของ สตาร์ลอร์ดในเวอร์ชั่นนี้เนี่ยก็พยายามที่จะโน้มน้าวเนบูล่านะแบบเฮ้ย พี่มันม่วงเนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เนบูล่าก็บอกว่าเฮ้ยแต่อดีตมันไม่เปลี่ยนนะมันก็พูดถูกใช่ไหมคือตอนนี้ดีแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เคยทำมามันมันโอเคมันก็ต้องใช้เวลาที่จะปรับเข้าหากันนะคะต้องก็ต้องแล้วแต่มั้งอันนี้ว่าใครชอบโทนลักษณะอะไรอย่างไรนะคะ คุณภควัฒน์บอกว่าส่วนตัวอินอันนี้ก็อันแรกนะครับนะคะ รอดู episode หมอแปลกเข้าด้านมืดครับก็พี่ออมพี่ออมรอดูอันนั้นนะคะแล้วพี่ออมก็รอดูพวกแบบ ซอมบี้ไม่รู้ว่าตอนเดียวกันหรือเปล่าแต่เห็นแบบในตัวอย่างที่มีแคปเป็นซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอยากดูนะคะวานด้าแม่มดแดงวาร์ปมานิดนึงด้วยอันนั้นก็ก็ก็คิดว่าก็อยากดูเหมือนกันนะคะและอันเนี้ยนะจะบอกว่าท้อนิดนึงพี่ออมเหมือนเห็นรีวิวแวบๆอ่ะสื่อสื่อได้ดูสามตอนแรกใช่ไหมแล้วสื่อบอกว่าชอบตอนสามน้อยที่สุดอ่ะอย่างน้อยมีสองเจ้ามั้งที่บอกว่าชอบตอนสามน้อยที่สุดทำให้พี่ออมรู้สึกเลยโอ้โห ตอนแรกก็อินนะแต่ก็ไม่อินมากใช่ไหมตอนนี้ดูได้นะคะไม่ได้อินเลยแล้วถ้าตอนสามมันไม่อินเนี่ยพี่ออมคิดว่าแบบเออจะเป็นยังไงวะเนี่ยฉันจะชอบหรือเปล่า หรือมันอาจจะเซอร์ไพรส์นะพี่ออมอาจจะชอบก็ได้นะคะ พี่ออมพูดตอนจบของอีโก้หน่อยครับนะคะคือในตอนจบอ่ะอันนั้นอ่ะคือปีเตอร์อ่ะเขาก็ไม่ได้มาใช่ไหมเพราะฉะนั้นอีโก้ก็ตามหา ปีเตอร์เจอนะคะแล้วก็จุดประสงค์ที่อีโก้ทำในหนังไม่สำเร็จในภาคสองเนี่ยเขาก็มาทำสำเร็จในภาคนี้ก็หมายถึงว่าก็เป็นการทำลายล้างโลกไปนะคะอันนี้คือเท่าที่พี่ออมตีความนะคะคุณภควัฒน์บอกมานะคะ thank you มากๆบอกว่า episode สามคือสมมุติว่าอัลตรอนชนะอเวนเจอร์ในภาคสองครับนะคะอ๋อ Age of Ultron ใช่ไหม อุ๊ยวันด้าเขามาสิอย่างนั้นน่ะ หรือมาป่าวะเขาจะมาไหมอะรู้ไหมว่ามาไหม เพราะ Age of Ultron นี่ต้นกำเนิดต้นกำเนิดอ่าวานด้า วิชั่นนะคะ อุ๊ยอย่างนี้พี่อ้อมอาจจะอยากดูก็ได้นะ เพราะไม่รู้มาก่อนว่ามัน จะมีนางหรือเปล่านะคะ พี่ออมคิดว่าตอนสุดท้ายคืออะไรครับนะคะพี่ออมว่าตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องวกมาใกล้ของเรื่องเรื่องแห่งเส้นเรื่องจริงอ่ะ คือมันต้องหาทางโยงแล้วก็เชื่อมกันให้ได้ ไม่งั้นเนี่ย เราไม่ต้องดูพวกนี้ก็ได้อะพี่ออมคิดว่าเขาน่าจะจบคืออันนี้ไม่ได้แบบไปอ่านข่าว leak อะไรมานะแต่คือเดาว่าดิสนีย์เองเนี่ยหรือว่ามาเวลเองเขาน่าจะทำอะไรให้แบบ ให้คนพูดถึง What If เยอะๆแล้วสามารถขายไปยังโปรเจกต์ต่อไปของ Marvel ด้วยได้อะ คือตอนหลังๆเนี่ยคิดว่าน่าจะน่าจะน่าดูนะคะคาดหวังให้ Quicksilver รอดได้ไหมเออแต่จริงๆอ่ะอันนี้พูดถูกใจนะคะเพราะว่า Quicksilver นี่รู้สึกว่ามีอันเป็นไปตั้งแต่ Ultron ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้กลับมาด้วยอ่ะคนอื่นยังมีกลับมาบ้างใช่ไหมคะ อย่างน้อยมาพากย์เสียงเขายังดีเนาะสรุปไปขมวดจบเจอแคงอีกโลกคู่ขนานนะ เอ้ยแต่น่าสนใจนะ คือถ้าจะจะเอาแคงมาอีกก็เพราะว่าเราได้เรียนรู้จากโลกิแล้วใช่ไหมว่าแคงเนี่ยมีหลายเวอร์ชันอยู่ในหลายไทม์ไลน์แล้วบางเวอร์ชันก็ร้ายกาจมากใช่ไหมไม่ใจดีอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ถ้ามันมีโมเดลจาก X-Men หุยแต่ไม่เอาอะทางบ้านทางบ้านอยากเห็น X-Men มาใน What What If อะพี่ออมไม่อยากเห็น X-Men มาใน What If เลยนะคะนี่อันนี้ส่วนตัวนะคิดต่างกันไม่เป็นไร คือพี่ออมอะอยากอยากจะแบบเห็น X-Men ใน ไม่ใช่ X-Men เป็นตัวประกอบอยู่ใน comic แล้วแล้วเอามาแจมแจมไม่เอาคือเอาแบบตัว main main หลักๆอ่ะ คืออยากจะเห็นใน Live Action แล้วก็อยากจะกรี๊ดแตกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เอาเก็บไว้อย่าอย่าเถอะ <laughs> เอาตอนชนะแล้ว Quicksilver จะรอดได้ไง เขาบอกว่าแนทรอดคนเดียวเหรอ Oh no มีคนบอกยังไม่อยากเห็นตอนนี้นะคะ ไม่อยากเห็นเหมือนกันนะคะพี่ออมคิดยังไงกับมิสมาเวลครับ จะบอกว่ามิสมาเวลความสนใจก็น้อย เพราะว่าความรู้สึกเนี่ยทำไมต้องทำหน้าพิมพ์ อ่าความรู้สึกเนี่ยมันแบบใน Disney Channel อ่ะ เอ้า <laughs> แล้วทำไมจะต้องมานั่งตรงนี้ด้วยล่ะคะ ลักษณะเหมือนซีรีส์ของดิสนีย์นะคะ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยตื่นเต้นกับมิสมาเวลเท่าไหร่ แต่ดูไหมดูแน่นอนแล้วก็คืออยากรู้ด้วยว่าเขาจะสามารถแบบคุมโทนเรื่องได้ไหม จะทำยังไงให้ดึงดูดคนที่ไม่ค่อยแคร์เรื่องราวที่มันดูเด็กมากนะคะ ซีรีส์มาเวลตอนนี้อยากดูเรื่องไหนมากที่สุดครับ อยากดู Hawkeye นะคะ อยากดูน้องเฮลี่ What If นับในเฟสสี่ไหมครับ แล้วเข้าไปเกี่ยวพันใน story เรื่องราวหรือเปล่าครับ นับนะคะ แต่เป็นซีรีส์เฟสสี่นะคะ พี่ออมว่าพี่ออมมีภาพ ชางชีฉายวันไหนครับ เขาจริงๆมันจะมา September นะคะ เนี่ยดูภาพ September แต่พี่ออมไม่แน่ใจว่าเราจะได้ดูกันหรือเปล่าในตอน September นะ Eternal เนี่ยจะได้ดูหรือเปล่า Spider-Man เธอจะได้ดูหรือเปล่านะคะ แต่มีคนบอกว่าตอนนี้โรงหนังมันเปิดแล้วนะ บางที่เปิดนะคะ แบบอย่างภูเก็ตเปิดอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะ คือต่อให้ภูเก็ตเปิดสมมตินะ แล้วมันฉายไทยหรือเปล่าล่ะ บางทีเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ฉายตั้งแต่ต้นขั้วเลยนะคะ ยกเว้นเราจะบินไปดูประเทศอื่นนะคะ อ่ะโอเคไปแล้วนะคะ thank you ทุกคน I love you นะคะ หวังว่าพรุ่งนี้จะมีตัวอย่างอ่า Spider-Man มา แต่พี่คิดว่าไม่มาหรอกมั้ง ไหนพนันกันสิ ถ้าจะให้ลงเงินสมมติสมมติลงเงิน พรุ่งนี้ตัวอย่างมาไหม มาหรือไม่มาคะ ตัวอย่าง Spider-Man แต่ถ้ามาก็ดีนะ จะได้มาเมาส์กัน <laughs> มีคนบอกวันอังคารเหรอ ไม่มาขายบ้านขายรถเลยเหรอ นี่ไอซี่บอกมานะ พี เอส พี ก็บอกมานะคะ มีคนบอก stay safe จากคนรังสิตนะคะ stay safe เช่นกันนะคะ Love you เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้มาหรือเปล่า ถ้าถ้ามานี่ เดี๋ยวมากรีดการ์ดกันต่อ เนาะ <laughs> Love you นะ จุ๊บจุ๊บ bye.